สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดมินพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการสุชารีป่าคลอกกันค่ะถ้าใครกำลังมองหาบ้านโซนถลางนะคะหรือบริเวณอนุสาวรีย์หลังนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะมาพร้อมเนื้อที่ 21.40 ตารางวาขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะแต่ที่สำคัญเลยคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมค่ะทุกคนและในส่วนของพื้นที่หน้าบ้านยังมีโซนพื้นที่สีเขียวให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตัวบ้านจะเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะบรรยากาศในตัวบ้านนะคะ เข้ามาในโซนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่จอดรถค่ะซึ่งสามารถจอดรถในบ้านได้1คันหรือจริงๆแล้วเนี่ยสามารถจอดตรงพื้นที่ข้างบ้านได้ด้วยค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของพื้นที่สีเขียวหน้าบ้านนั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะตกแต่ง built-in โรงจอดรถมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะในส่วนของพื้นที่ห้องนั่งเล่นบ้านหลังนี้นะคะฟรีเฟอร์นิเจอร์เป็นโซฟาแล้วก็ตู้วางทีวีให้แบบนี้เลยค่ะมาพร้อมพื้นที่กว้างๆนะคะยาวไปทางด้านหลังด้านบนนะคะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟกว้างๆอย่างนี้เลยพร้อมกับโคมไฟสวยๆค่ะทำให้บ้านดูโปร่งสูงมากขึ้นด้วยค่ะโซนต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของพื้นที่ห้องนอนกันค่ะ ในส่วนของห้องนอนห้องแรกทางด้านหน้าบ้านนะคะจะบอกว่าห้องนี้เนี่ยฟรีเฟอร์นิเจอร์มาให้แบบจัดเต็มอย่างนี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าเตียงนอนพร้อมฟูกอย่างนี้มาเลยค่ะห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนทางด้านหน้าบ้านค่ะทุกคนมีหน้าต่างสองบานทางด้านนี้นะคะเพื่อเปิดรับลมให้ด้วยค่ะนอกจากจะให้เฟอร์นิเจอร์มาแบบที่เห็นแล้วยังฟรีแอร์ให้ด้วย1ตัวนะคะในส่วนของห้องนี้ค่ะ โซนต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดมินพาไปชมในส่วนของพื้นที่ห้องน้ำส่วนกลางกันบ้างค่ะ ในส่วนของโซนพื้นที่ห้องน้ำส่วนกลางนะคะก็ให้สุขภัณฑ์มาครบครันเลยค่ะทุกคนมีในส่วนของฝักบัวและ rain shower ให้นะคะในส่วนของพื้นที่อาบน้ำพื้นที่ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ และห้องนอนอีกหนึ่งห้องของบ้านหลังนี้นะคะก็จะอยู่ทางโซนด้านหลังค่ะให้พื้นที่ใช้สอยมาแบบกระทัดรัดพอเหมาะพอควรอย่างนี้เลยค่ะ โซนสุดท้ายนะคะที่แอดมินจะพาทุกคนไปชมนั่นก็คือในส่วนของโซนพื้นที่ครัวนั่นเองค่ะ พื้นที่โซนครัวนะคะ จะอยู่ทางด้านหลังสุดของบ้านเลยค่ะทุกคนให้พื้นที่กว้างๆเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือของแอดมินค่ะจะเป็นในส่วนของถังน้ำและปั๊มน้ำค่ะ ซึ่งโซนตรงนี้นะคะสามารถจัดวางเป็นพื้นที่โซนซักล้างได้อีกด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวกว้างๆค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ให้ซิงค์ล้างจาน1หลุม พร้อมเตาแก๊สแบบฝังและฮูดดูดควันมาให้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านข้างยังมีหน้าต่างสำหรับเปิดรับลมและระบายอากาศได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ คุ้มค่าสุดๆแน่นอนค่ะ เพราะราคาไม่แรงที่สำคัญเนี่ยยังฟรีเฟอร์นิเจอร์และแถมแอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศของตัวบ้านถ้าถูกใจนะคะ บ้านหลังนี้ก็ราคา 2,590,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจก็รีบ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ และในคลิปหน้าแอดมินจะพาไปเปิดบ้านหลังไหนหรือว่าคอนโดห้องไหนก็ฝากติดตามกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ